เอาละบีมเราสู้คาถาเขาได้เปล่า
สีอีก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 มาจ่ายให้ครบเอามา
ขอเอาครบสอง
เป่ากระถาครับ เอาหัวหน้า
ครับ
อ่ะเป่า โชว์
ดู
เอา
พิจารณา
เออ
สาธุ
โอ้น้อยเรารีวิวกินกินปลาดิ
เล่นให้ร่ำให้รวย
เออเอาให้ลงนะ
อืม อืม
อ่าโอเค
ลงทุกเป๊ะเป๊ะ
ต้องขับทีเดียวด้วยมั้ย
เออเอาเป๊ะ
ไม่
ไม่จริงอ่ะ
เอาตังค์ลูกดิ
ไม่
ไอ้
อย่างเงี้ย
แต่มึงเกี่ยงกูด้วยแทง
บอก
กินเบียร์ก็เสียสิ
เข่าล่วงเลย
นั้นที่เหลือ
เม็ดเท่าไหร่
ถามไปเลย
โอ้โห มัน มันต้องสี่อ่ะ สี่เม็ดหยุดอ่ะ
ปีจะตายทุกคนเลยงั้นนะ
ตอนนี้ได้เจอ
เออฟรีสไตล์เลย
เออเมื่อเช้าหมอตีสามมันตื่นมาเรียกหนูบอกรัก
โอ้ยบีไม่ยิงตายเหรองั้นนะ
ไม่ตาย
หนู
ถ้ามันแม่นก็ตั้งกฎ
แม่ รักแม่ลองไก่
นี่
ไอ้
สองเม็ดให้ได้ก่อน
ให้ ลองไก่ให้ฟังหนู
ไอ้
เนี่ย
หัวเราะก็แม่สองคนกัน
บีมสามมาแหละดีแล้ว
สี่สี่สี่
แล้ว
สี่สาม
สี่
สี่
สาม
อันนี้โดนหัวสี่ท้าย ท้ายได้สองลูกตลอดอ่ะต้อง
เออเดี๋ยวก็กลับ
อันอันนี้สามเอาอันนี้ยิงได้คนละสี่พอ
ตัดยิง
ไปดูเขาดิเขายิงกันได้ไหมล่ะ
เออ
นะนะ
เออเอา
ก็สี่
เก่งเนาะ
อันนั้นสามนี่สี่อ่ะ
นะ โอเค
ไม่น่าเกลียด เออเอา
น่าเกลียดแต่อย่างนี้ไม่น่าเกลียด
เจม
ไม่น่าเกลียด
พอไปแข่งว่านะจะดูแล้วแต่
ใส่จริง
ถ่ายแปะแปะลูกเลยอะ
เร็ว ก็รอบนี้
พี่เขาไว้ใจไม่ได้แล้วเดี๋ยวนี้พี่เขายิงทีสี่เม็ดสี่เม็ดตลอดอ่ะ
โอ้โห
สี่ห้าเม็ดตลอดอ่ะ
ดูนะครับ
ตาจริง
เอาไหนเอารถต่อ
เม็ดละสองใบแดงนะครับสองใบแดงคอยดู
รถต่อ
ไอ้หนุ่ม
นะ
ช่วยไอ้หนึ่งบ้างเนี่ย
ไปดิไป
คือ
ใช่ครับ
พี่ต้นเข้ามาให้ล้างแค้นนะครับ เมื่อคืนเล่นไปเยอะนะครับลุงหยกโดนไปสองหมื่น
แต่อ่ะไอ้ยอด
โน่นเสียหนึ่งโดนไปห้าหกพันนะครับ
ไอ้ล้อ
ไอ้ยอดมันเรียกว่า
โอ้โหเวอร์กัน
น้องสาว
เล่นไปเกือบสามหมื่นนะครับ พี่ต้นเมื่อคืน
มันไปอยู่ไหนแล้วล่ะ
ที่อยู่ได้
แล้วแต่
เออ
เมื่ออันนี้อันนี้อันนี้ เม็ดเท่าไหรสามนะสามใบแดงนะ
สาม
อ่าโอเคสามไปเลย หมดเป็นหมด
เอาบีม
เอาบีมกระซว
กระสวก
ก ถ้าเองกระซวกให้มันขวัญผวามันยิงไม่ได้หรอก
เปิดฉากหนักเลยเหรอ
แล้วเปิดฉากหนักเลย ไม่มีการเบา
ได้อะไรกิน
ฮะ
ได้อะไรกิน
ไม่ไหนจะได้ก็มาหาพวกลูก
สว
โอ้โหกลางร
ย
ู
อ้าวชมพ
เอาเตะไปกินเนี่ยนะแทนฟรีสไตล์อะตายมันไอบีมมันต่อสามเม็ดหยุดนะครับ
ู
แล้วพวกผมยิงได้สี่เม็ดหยุด
เฮ้ยถังเมื่อคืนไม่เอาแล้ววะถังใส
แล้วไปโก
มันก็ต่ำที่ถอยเหมือนกันนะไอ้เดมนะ
เอาสว ย
นะ
ดีนะหมดโม
เดี๋ยวมันจะไปเบาแล้วมันต่ำที่ถอยกันนะ
โอ้ยบีมก็แม่นนะครับ ตอนแรกเมื่อคืนได้บีมก็ได้ไปเกับหมื่นนะครับ แล้วก็มาเสียเสียตอนท้าย
ตาเหรอ
ผมลุงหยกเสียตลอด เสียตลอดงาน แต่วันนี้นะครับ ได้เกจิมาเป่าคาถาให้นะครับเออวันนี้มีเกจิมาเป่าคาถาให้
ไม่คุยเบอร์ลุงโทมัสอะ
เออให้ลุงโทมัสเป่าคาถาให้นะครับ
เอาสามสามแต่
สาม
ตา
โดน
สามลูกตาเจนี่
ไม่เป็นไรสามแต่โดน ความจริงถ้าสี่เม็ดนี่กระจุยกระจายแล้วเนาะ
ลูกนี้
ลุงสุพรรณบอก
ลุงโทมัส
เคยปาก
อ้าว
เ
แดง
อย่างนี
ออ
้
อืม
ลุงสุพรรณบอกว่า
ได้ยาก
ไม่ได้ครับ ยากเดี๋ยวจ่อนะครับจ่อนู่นนะครับ
ลูกการรออยู่
โอ้โหตั้งแต่ลุงโทมัสเป่าคาถา
โทมาตกแรง
นี่ทำให้บีมันหงอ
ตั้ง ตั้งแต่เป่าคาถา
ลำฟรีสละมั้งบีม
เอาโถอาจจะนาง
น้องไปชอบกับบีมันไม่หงอ
เขาพูดว่าทำไมลงมาเสร็จอะ
ลำฟรีสละมั้ง
น่าน่าจะลงแล้ว
โอ้
เอ
เราได้หนึ่งเมตรอย่างเงี้ย
โหย
อ
เราได้หนึ่งเมตร
มา
เอาเปิดอยู่ดี
จ่ายสดครับ โอ้โห ไม่มีทอนนะ
ออน
สมอนทอนมาก่อนเลย
ก็มานี่สามร้อยแล้วก็ไปให้พี่เขาเออเราให้พี่เขาร้อยนึงให้เราสามร้อย
เออเออเออเอา
เออ
เออ
ถูกเปล่าเออเอาไปร้อยหนึ่ง
กูมีเล่นการพนัน
มีสามร้อย
กูมีเล่นการพนัน
เออเอาเอาเอาน้อยไม่เอาเออ อย่างนี้เขายังชั่ว
มีเล่นนับแต้ม
ทำไรลูกสาวโอ้
กันไงวะเนี่ย
ไปอยากล้างเลย
เออ อย่างนี้ค่อยสนุกสนานหน่อย
แม่ง
ไอ้บีมนี่รอเชือดเลยนะ
เออบีมรอเช็ดเลยอะ
อะไรบอกผมแบบอยู่คนเดียว
ไอ้บีมสามเม็ดหยุดนะครับ พวกผมสี่เม็ดนะครับ ยิงกัน ถ้าเกิดปล่อยให้ไอ้บีมยาวได้ไม่ไหวนะครับ มันยิงได้
โอ้โห หนักเลยกู
เอาบีม
นะ
นะแต่วันนี้มีเป่ากัน
แกดู
เอ้า เป่ากระถาช่วยให้ลุงโทมัสเป่ากระถาอีกนะครับ
เออวันนี้ลุงธรรมดาขอให้จะยกร่ำให้รวย
เอาขอกระถาขั้นสุดยอดเลย อ่า
และจะยกร่ำรวยนี่ก็เอ็มร้อยสะกดหนึ่งดีสาธุ
เออเออโอเค ได
ส้วย เฮ้ยดำจ่อได้อยู่
เด็กวัดอะ
เด็กวัด
สับในทุกตาต้องเลิกแล้วเนี่ย
เอาแจกค่าส่งค่าให้คาถา เอ้ยเอาไว้เดี๋ยวผมตาย จะตายอยู่แล้ว ป่วยแย่เนี่ย
ตะโคนจะตายเหมือนกัน
โอ้ย บางไปหน่อย
งั้นนะครับลูกนี้ไม่สู้นะครับ
เอ้ย สับในทุกตา
เป็นอย่างเดียวก็ลงแล้ว
เอา
เฮ้ย โอ
อุ้ย
้ แม่งเกือบดีนะคาถาช่วย โอ้ ถ้าเกิดคาถาลุงโทมัสไม่ช่วยนี่ม้วยแน่
อืมอาจารย์ใหญ่ก็ไม่แข็งแม้แต่เข็มนะ
อ่า
ใหญ่เดี๋ยวมัน
โอ้โห
ยิงได้ไหมเธอหรือขาด
เห็นโอ้โห
อ้าวเดี๋ยวมันก็รู้
นี่มันเป็นน้ำแข็งนะ
ลูกชาย
เธอยิงได้ไหมหรือขาด
มันเป็นน้ำแข็งเนี้ย น้ำแข็งหลอดหมด
รอดตัวรอดตัว
ก็เลยเอาน้ำแข็งมือแล้วให้พี่เขาปลุกให้
วิ่งบักมาอะไรกันไป
ไปไกลกว่านี้ก็ ไกลเกินอ่ะ
เอ เหรอ
ขาดอีกเหรอลุงพล
ตัวที่ฝามันเด้งออกที่ฝามันออกไม่ทัน
เดี๋ยวดอกสุดท้าย
ขอบคุณค่ะ
นี่
ว่าเวลามันล็อกอะ
ต้องไปสั่งเงี้ยงในลาซาด้ามาอีกแล้วแพง
เงินดีจังวะพี่นักเรียนไม่ออกเลย
เออผวายบีมแล้วครับ ตอนนี้พี่ต้นผวายบีมแล้วนะครับ ยิงไม่ได้แล้วพี่ต้นนะพี่ต้นยิงไม่ได้แล้วนะครับ
คืนโดนเหรอ
ไอ้บีมไอ้บีมกลับมาเสีย
เบมกึ่งยิงกึ่งสนุก
พอลุงพลขึ้นไปนอนปุ๊บโอ้พี่ต้นยิงเป็นพระเอกเลยอะ
ไม่จริงไม่จริง
ยิงไปแล้วเอาขาวไว้หลังน้ำเงินได้เปล่า
อย่านะ นี่แกสนุกเก่งนะ
โอ้กึ่งยิงกึ่งผ่านนะ ถ้าได้ได้ดำด้วยเลยอะถ้าลงอะไม่มีรู้เหรอ เอางั้นเราก็กันไป
แม่
แดงเด้งเด้งไปไว้งูนเออ
โลกสุดท้าย
เอออย่างน้อยก็กันดีโอ้โห
กันดีเหรอ
ป่าเธอจะรอถึงพรุ่งนี้เช้าไหมเนี่ยพรุ่งนี้เช้า
ผ่าได้ไหมนะวันนะ
ได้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 เป๊ะเลย
ผ่า
ไม่น่าจะถึง แต่ว่ามันแข็งแรงอยู่นะสองตัวนั้นอะมันจะรอดถึงไหมลุงพล
กลัวจะไม่สุก
ปลา
มาแน่นะกระทบหน่อยลงเลยเนี่ยลง
เฮ้ย
เนื่องเลยแล้ว
โอเค โอเค
เฮ้ยวันนี้มีมีเบียร์กินฟรีเว้ย
แรงไปเมื่อกี้
ซื้อมารอ
แค่สามขวดเองไม่ได้
กินหน่อยเดียวนะ
ถ้าขนาดนั้นต้องได้แล้วเคยลอง
ขาวเปลี่ยนนะขาวเปลี่ยน
ไอ้เต๋าหยกไปไหนแล้วไอ้เต๋าดีพี่ก็
ดำดำดำขึ้นมาสนุก
ยก
แต่ว่าไม่เคย
ยกไอ้เตาตัวนั้นไปไหนแล้วย่างปลาได้อะ
มันอยู่แถวๆนี้แหละ
อ้าวเห็นอยู่
เอาเตาหยกมาย่างฮะพลิกไปพลิกมาได้อะ
ลงพอดีเลยเนี่ย
เลเซอร์แม่งเล็งแค่เป้าก็โดนแล้ว ไม่ต้องเล็งเลย
โอ้เด็กเล่น อ๋อ มันต้องเอานี้กันด้วยป่ะเนี่ย
ได้
เนี่ยต้องงี้ป่ะ
เงินเห็นครึ่งใบเลย
เล็ง
โอ้โหนะ
เออเลเซอร์ไปที่เป้า
จริงสาวตกหาแดง
อันนี้จะวางไงหนึ่งอย่างนี้เหรอ
เดี๋ยวมันแห้งข้ามวันเลยเหรอ
เนี่ยตัวพับเนี่ย
มาได้
ใช่
ยิงโซสาว
เรียบร้อยยิงตัวสาวจ่อด้วย
สาว
มันไม่สะบัดเหรอถ้าถ้าวางอย่างนี้มันไม่ไม่ไงไม่ดึงไว้เหรอ
เฮ้ยมันดึงนี่
มันต้องไว้งี้
ตรงไว้อย่างนี้ไม่ใช่เหรอ
ไว้งี้เลยอยู่เงี้ย อันนี้เขาไว้เสียบเผื่อเสียบหลอดไงยิงไปแล้ว
โอ้ย
ท่ออะเรียบร้อย
อย่า อย่าทำค่อย อย่าทำค่อย
อ๋อเขาให้มาติดที่นี่เหรอ
บีมนวดเสียวฝันเลย
น้ำแข็งอย่างเดียว
มันไปเอาโค้กให้ขวดเดียวมันคิดเธอร้อยนึง
จะเอา
นี่
เออมันไม่ถึงร้อยอะ
ใช่อันนี้ไม่ใช่ของอะไร
ไม่รู้เท่าไหร่
เอาเงินสดไปดี
แบงค์ล้อแบงค์พัน
เท่าไหร่ไม่รู้
เอายกแก้วก่อน
ไหนแล้วนี่เหรอเราอะ
ใช่ราคามา
โอนไปแล้ว
ขอน้ำแข็ง
เอาลง
เข้านะ มันฟุกลง
เอาละร้อยจ้า
เอาไปจานไป
เด็ก
น้ำแข็งหน่อย
ฟุกลงนะพี่เมื่อกี้
ฟุกลง
ฟุกลง
เอาน้องโอนเลย
แบงค์พัน
อีหวังอีหวัง
ของ
โอ้แกโดน
แก้
ได้ได้กี่
มันเลี้ยงทุกคนเลยตั้งแต่เคอรี่ตั้งแต่คนแพ็คของตั้งแต่มึงเลยทุกคน
เหงามันเหงา
เฮ้ยเอา
เอ้ย
เอาสนุกเห็น
เห็นเห็นเห็น
คือไม่สามใช่ไหม
เฮ้ย
เห็นเรียบ
บีมเลือกแฟนนะไม่มีดำด้วยพวก
สีชมพูนี่ไม่ครบสองขวด
ไอ้นี่ซื้อมาสามขวดนะ
แม่ไม่โดนตาไม่ต้องกลับ
นี่ไปซื้อมาให้สามขวดโดนน้ำนม
โอ้โหมีคุก
ไม่มา
อันนี้อันนี้
โอ้โห
นี่มันได้เสียขวัญมันเริ่มเสียขวัญแล้ว
เป็นสองเป็นสอง
พี่ต้นเริ่มเสียขวัญแล้ว
สองเมตร
ลงมา ไม่ถึงจุดอย่า
พอโอ้โห
พอ
ชิคชิคชิค
ทำงาน
เดี๋ยว
ดี
เนี่ย
หัวหน้าเปีย
ไอ้มิ้ม
ใจเย็นนิดเดียวแล้วไม่ลุกไม่กระดิกด้วยเออ
หักเลยเหลือหนึ่ง
หนึ่ง
ตอนนี้ใจเย็นด้วย
สนุกตัวเอง
เอ้ย
สี่แปดเก้าหนึ่งเก้าแปดหนึ่ง
เกือบเกือบ
เปีย
ไปตามพ่อบ้านสิเอามาเตะได้แล้วกัน
อะไรนู่นนู่น
อะไรวะ เฮ้ยอย่าเพิ่งนี้อย่าเพิ่งมั่วแล้วเนี่ย
เนยไปเอาด้วย
น้องเสียพี่อ่ะ พี่เสียบีมอ่ะ
เราโมลี่
น้องก็ยิงคืนได้หนึ่งไง
ยังไงหายกันหมด
ก็พี่ผมพี่เบิร์ดก็ติดผมไปหนึ่งไง
เออ
เออเอา
ไปนอนเหงาในห้อง
หายโอ้มีตังค์แรกพันนึงเปล่าสมมติมีไหม
เดี๋ยวมาเดี๋ยวมาเดี๋ยว
ไม่ได้ก็มันมั่วกันแล้วเนี่ย
ไปตำส้มตำกัน
หาตะกร้าใส่กัน
เอาไอ้นี่มันหายไปเลยเธอ ลูกน้องเธออะ
มีของอยู่คนเดียว
ฮะ
โอ้โห
ไอ้มุกมันหายไปเลยมันไม่ตอบก็ไม่ว่าอะไร
เองมึงมีผัวมึงจะถามมึงต้องมีอีกสิบหนึ่งเขาจะ
กดได้หมดแล้ว
จบจบมึงมีน้อยเกินไปเขาเป็นห่วงมึง
ครับเท่าไหร่
เดี๋ยวพอเรามีคนที่สิบปุ๊บ
อ่ะ
เดี๋ยวมานะ
ทำก็สี่เอง
ฮะ
ทำสี่ร้อย
เออไปเร็ว
ถ้าไม่มานะจะเอารถ
ปากไว้
มา
เอาพี่ยกเลย
ประจำตำแหน่งไปลากกลับมา
ห้ามโอนต่อไปอะห้ามโอน
รถพยาบาลอยู่นะ
ห้ามโอนเลย
ๆแต่งฮักอะฮักก็รถก็ได้นะ
อ๋อ
ไอพี่ยกเลย
มันน่ะเริ่มที่น้อง
รถพยาบาล
ไง
จ้าเวลาฉีดนะ
นากดรีโมทเลยอะ
คนแรก
กดรีโมท
เดี๋ยวนี้มานะมะนาวอีกลูกดู
นี้แหละ
มีโอนไปแล้วนะถูกไหม
มะนาวขอ
แล้วนะเราหายกันแล้วนะ
อ่า
มันมาหารักเด็ดตับแถวนั้นอ่ะ
หายกันหมด
เค็ดเปรี้ยวหวาน
เอามาขามป้อมไปใส่
โอ้
เนี่ยมา
ได้
ทำไปเจ็ด
บอมันต่ำมันก็กินแต่ตำมะขามจะไม่ได้กินตำมะขามป้อม
ก็สี่พันห้าไม่ใช่เหรอวะเมื่อวานอะ
เมื่อวาน
ตำมะขามป้อมไง
น้ำเท่าไหร่
พี่พี่ไปจำอะไรอะไรให้พี่เนี่ย
เมื่อวานจำมาแต่วันนี้ทำสี่ก็ตักก็บอกไปสี่แล้ว บอกไปสี่แล้วก็คือสี่
ไปไปเร็วๆหิว
ปลายแกเจ็บอยู่
เออเออไปไปไป
เดี๋ยวแฟนจะหนีแล้วนะ
เดี๋ยวแป๊บ
เร็ว
พี่ไปให้เขาได้ใจเลยเนี่ย
รอก่อนรอก่อนเอาเอามะนาวลูกนึง
แบงค์พัน
เนี่ยเนี่ยหาตามต้นเนี่ย
โอเคแบงค์ร้อยเชือก
ไม่มี
ฮะ
พี่เสือไม่มีแฟนเหรอ
นะ
มีควันนะพี่นะ
เก็บไม่มีทอน
ประมาณหนึ่งก่อนเลย
ชัวร์นะ
เหมือนไอ้
เพราะมันเล็กแหละ
เขาถึงเป็นห่วงไง
โอ้พี่
แม่พี่มันไม่ลงล็อกเอามาทอนดีกว่า มันได้ไม่งง
เขาเป็นโรค
จะได้ไม่งง
วางไว้ก่อน
เอาฝากกดติดตามด้วยนะครับ แม่งมาพลาดท่าพี่ต้นตอนสุดท้าย เดี๋ยวดู EP ต่อไปนะครับ